สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ศูนย์จุดสองสอง มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ที่อำเภอนาแก สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แหล่งน้ำต้นทุนรวม สองพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดสามสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบจุดเจ็ดสอง เปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดหกสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สาม เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน